โอเคครับ ก็มาถึงตรง บริเวณลาน ท่าข้าวกำนันทรงนะบริเวณนี้มันก็จะอยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำเจ้าพระยานะก็จะอยู่ประมาณ เนี่ยด้านหลังเนี้ยครับแต่ว่าขออนุญาตแบบ ไม่ได้เดินไปสำรวจนะไม่แน่ใจว่าเขา จะ ยังเป็นเขตพื้นที่ห่วงห้ามหรือเปล่านะครับก็เอาแค่นี้แหละเท่าที่ได้เนาะประมาณนี้ต้องขออภัยด้วยผมไม่ได้แบบไปเดินสำรวจทั้งหมดนะอันนั้นน่าจะเป็น โกดังเก็บข้าวนะครับ เก่านะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็น ทางรถไฟนะที่มานะครับค่อนข้างไกลนะผมขับรถมายังไกลเลยแล้วทางเท่าที่ดูเนี่ยบางส่วนมีการ รื้อนะครับแล้วก็ น่าจะเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นแล้วมีการกั้นรั้วอะไรแล้วบางส่วนทางมันหายไปแล้วนะบางส่วนก็ยังพอมีอยู่ นะครับก็ยังพอเห็น มีทางตัดรถไฟนี่ให้มีป้ายบอกอยู่นะครับ แล้วก็เนี่ยพามาถึงตรงนี้ก็ยังเห็น ตัวรางนะครับแล้วก็บริเวณน่าจะเป็นจุดที่เขา ขนข้าวนะครับ ขึ้นตู้รถไฟนะน่าจะปีพ.ศ. 2400 2540 48 49นะครับที่ ทำอยู่ปีหนึ่งนะครับแล้วก็ยกเลิกไป บริเวณนี้ แวะมาถ่าย ให้ดูนะครับ รางค่อนข้างจริงๆมันค่อนข้างใหม่นะแต่มันแค่ไม่มีรถวิ่งมันแค่สนิมมันก็เลยขึ้นเฉยๆนะ จริงๆรางมันค่อนข้างใหม่ดูหมอนเนี่ยครับหมอนไม้พอมันอยู่ในพื้นที่ ค่อนข้างร่มหน่อยอ่ะเป็นอาคารมันค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะ แทบจะไม่ได้ต่างกับ คือมันดูดีมากถ้าเราไปเห็น ใน สถานีบางสถานีค่อนข้างเก่ามานี่มันแต่ว่าอันนี้มันไม่มีคนดูแลเนาะมันก็เลยดูบางอันก็สมบูรณ์อยู่นะครับบางอันก็ ใช้งานไม่ได้แต่ว่าไอตัวในตัวอาคารเนี่ยโหค่อนข้างดีอยู่นะครับค่อนข้างดีอยู่เลย นะครับดูแบบ ใหม่เลยนะครับอาจจะมีแค่รางที่มันไม่ได้ใช้งานแล้วมันก็ขึ้นสนิมเนาะธรรมดาครับโดนน้ำโดนอะไรเนาะมันก็ขึ้นสนิมเป็นธรรมดา นี่ก็เป็น ท่าข้าวกำนันทรงนะครับมีการเปลี่ยนสมัยก่อนเนี่ยใช้เรือนะครับในการขนแล้วก็จะมีรถยนต์นะครับที่ซื้อข้าวจาก ทางด้านเหนือครับเหนือเนาะเหนือขึ้นไปเหนือนครสวรรค์ขึ้นไป มาลงที่นี่นะครับมันก็เลยเป็นลานข้าวขนาดใหญ่ทำไมต้องมาลงที่นี่เพราะว่า พวกโรงสีส่วนใหญ่ก็จะอยู่เนี้ยบริเวณนี้ครับตั้งแต่ เขาเรียกอะไรกลางตอนบนนะเหนือล่างอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ นครสวรรค์ลงไปก็จะมีโรงสีอะไรเนี่ยค่อนข้างเยอะจริงๆโรงสีส่วนใหญ่ก็จะอยู่แถวๆนู่นแหละ ผมว่าน่าจะ นนทบุรีนะครับปทุมธานีอยุธยาไปทางนู้นนะครับ นะแล้วคือปัญหาประเด็นคือเขาจะสร้างอยู่ใกล้ๆกับ แม่น้ำนะครับเจ้าพระยาหรือ สายที่มันต่อจากแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะอันนี้คือ ข้าวที่มันมาจากเหนือเนี่ยมันมาลงที่เนี้ยนะครับเพราะว่าอะไรมันเป็นการรวมนะครับเป็นต้นของแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างที่รู้เนาะปิงมานมน่านมารวมกันอยู่ตรงนี้ก็เกิดเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาฉะนั้นการที่จะล่องขึ้นไปซื้อข้าวเนี่ยมันยากนะถ้าจะขึ้นจากเนี้ยไปมันยากนะครับมันไม่เหมือนจะล่องจากตรงนี้มาถึงได้แค่ตรงเนี้ยประมาณแถวแถวแถวนครสวรรค์เนี่ยนะครับถ้าเป็นเรือใหญ่เรือที่แบบ ขนข้าวจริงๆเรือกินน้ำลึก ฉะนั้นก็เลยเป็นจุดเนี้ยมันก็เลยเป็นโรง ที่เขาไว้ เป็นตลาดกลางที่กำนันทรงเขาทำเนาะน่าจะประมาณเนี้ยนะเท่าที่ผมอ่านประวัติมานะครับทำมานานแล้วนะทำมานานแล้ว หลายสิบปีก่อนที่จะมาขนส่งด้วยรถไฟอ่ะน่าจะตั้งแต่โอ้ยนานนานนานครับ20-30 ปีแล้วนะครับก่อนที่จะมามีรถไฟนะครับโดยที่เป็นเหมือน ท่านให้ ท่านกำนันทรงก็คือเหมือนไม่ได้เป็นผู้ซื้อนะเป็นผู้ให้เช่านะครับทางโกดังนะครับลานประมูลอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือกินส่วนต่างนั่นแหละนะครับประมาณนี้อ่ะง่ายๆนะครับ ในการช่างการขนขึ้นหรือการพักข้าวเนาะ นะครับหลังจากที่มีคนมาประมูลแล้วผู้ขายเอาข้าวมาขาย โรงสีซื้อข้าวเนาะเราจะเห็นโรงสีอย่างที่ผมแวะไปที่ปากน้ำโพจะเห็นมีโรงสีมีปล่องอย่างเงี้ยโรงสีสมัยแต่ก่อนเยอะมากนะแต่ว่า มัน ผมว่ามันไม่ได้เป็นเนี่ยมันก็ตามยุคตามสมัยด้วยนะอันนี้ผมแค่ไม่ได้ค่อยมีความรู้ด้วยเท่าไหร่คือข้าวแต่ก่อนคือ การจะสีเนาะมันก็ต้องใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่ด้วยนะครับแบบครบวงจรนะสีข้าวแล้วก็ คัดข้าวด้วยเอา ส่วนที่มันเป็นลำเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่มันไม่ได้ใช้โอ้โหแบบครบวงจรเนี่ยมันจะมีโรงสีแบบใหญ่ๆอย่างนี้นะครับใช้เครื่องจักรเนี่ยโอ้โหเป็นเครื่องจักรแบบ ไอ้น้ำรุ่นที่มันใช้ปล่องอะรุ่นเก่าเลยนะครับใหญ่ๆแล้วก็จะมีเนี่ยเขาน่าจะซื้อข้าวแล้วก็ไปสีนะครับแล้วก็ส่งออกขาย หลังๆมาผมว่า ด้วยราคาที่ผู้ขายเนี่ยมันไม่ต้องผ่านคนกลางละมันสามารถขายได้ตัวเองแล้วก็ถนนหนทางมันดีขึ้นเนาะรถยนต์มันดีขึ้นการที่จะรถ มาส่งปุ๊บไม่ต้องไปผ่านคนกลางเอาไปขายเองได้ราคากว่าขายโรงสีเองอย่างเงี้ยนะครับหรือโรงสีไปซื้อเองได้ราคากว่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือแม้กระทั่งเรื่องการสีข้าวเนี่ยเครื่องจักรในการที่จะสีมันก็เล็กลงเล็กลงเนาะปัจจุบันนี่ เป็นเครื่องเล็กๆเนี่ยมีอยู่ตามบ้านก็ยังมีนะครับที่ผมเห็นนะ ประมาณนี้ก็อาจจะทำให้ พวกโรงสีข้าวพวกตลาดข้าวอย่างเงี้ยมัน ไปต่อไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้นทุนก็หันมาเปลี่ยนขนส่งในทางรถไฟนะครับ เพื่อจะลดต้นทุนนะครับ แต่ว่ามันก็สู้ไม่ได้นะครับ น่าจะเป็น ปี 48 49 นี่มันน่า จะมีนโยบายของทางภาครัฐด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเริ่มตั้งแต่ปี 47 อ่ะนะครับ ประมาณนี้ก็คือ พวก อะไรรับจำนำข้าวนะครับเนาะหลังๆมาก็มีนโยบายมาต่อเนื่องมาตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น รับจำนำข้าวประกันราคาข้าวเนาะ ทำให้ เกษตรกรเนี่ยขายให้กับรัฐเนี่ย ได้ราคาที่ดีกว่าเนาะส่วน พอจะมาขายให้กับ คนกลางเนี่ยมันได้ราคาน้อยนะครับเขาก็ไม่เอามาขายกันนะครับ ส่วนทาง คนกลางหรือเนี่ยอย่างตลาดอย่างเงี้ย หรือผู้รับซื้ออย่างเงี้ยก็ มี ข้าวมาน้อยกำไรมันก็น้อยนะครับ มันก็ไปต่อไม่ได้ผมว่านะ เพราะมันไม่ใช่แค่ ให้เช่าพื้นที่มันก็ต้องมี แรงงานมีคนด้วยเนาะที่ต้องจ้างเนาะอย่างเช่นขนข้าวขนขึ้นขนลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ นะครับมันก็ทำให้ มันไปต่อไม่ได้ก็น่าจะยกเลิกไปนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็ คร่าวๆนะครับแวะมาถ่าย ทางเข้ามันเข้าด้านนี้นะเข้าได้อยู่ นะครับ ก็เห็นมีชาวบ้านเขา มา ออกกำลังกายมา ขี่รถเล่นกันอยู่นะครับ ก็น่าจะ เข้าได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแวะมาถ่ายตัว โกดังของกำนันทรงด้วยตรงนี้นะครับเดี๋ยวแวะมาก็เผื่อเป็นข้อมูลส่วนใครอยากจะมาสำรวจก็มาสำรวจได้นะครับ ประมาณนี้ เอารถมาก็สะดวกเลยนะครับ แต่ถ้าจะเดินจากสถานีมาตรงนี้ไกลประมาณสัก บุไกลไกลครับ 3-4 โลได้ <laughs> นะครับ แล้วก็ระวัง หมาด้วยนะครับโอ้หมาเยอะมากนะครับหมาจรมาแบบไม่มีเจ้าของนะ อยู่ นครสวรรค์ผมเห็นมีเยอะมากนะอยู่ตรงนี้ก็เยอะอยู่สถานีรถไฟก็เยอะ ขี่รถมาก็เห็น เยอะเลยตามทาง <laughs> อันนี้ต้องระวังนะครับ เนาะโอเควันนี้ เผื่อให้นะครับ ลงตลาดกลางประมูลข้าวนะครับ ตรง ท่าข้าวกำนันทรงนะผมไม่ได้แวะไปถ่ายตรงท่าเรือนะประมาณนั้นผมกลัว เจ้าถิ่นมันจะกัดเอานะครับวันนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ